ถ้าเราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง คุณชนิภาจะดูอะไรเป็นปัจจัยที่จะเลือกหรือไม่เลือกใคร อะไรเป็นปัจจัยสำคัญ
ปัจจัยเลยนะคะที่เราจะดูต้องดูนโยบายก่อน
นโยบาย
นโยบายที่เขาบอกมาเนี่ยเป็นนโยบายเพ้อฝันหรือไม่ทำได้จริงหรือเปล่า
อืม
อันนี้ต้องดู
ทำได้จริงหรือไม่อา
อ่าอัน่นี้ต้องดูว่าจะทำได้จริงหรือไม่
อ่า
แล้วก็ในระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งน่ะนโยบายที่เสนอมามันสามารถทำในระยะเวลานี้ได้ไหม อันนี้เราต้องดูกันก่อน
อืม
ไม่ใช่แบบอุ้ยนโยบายดีมากเลย
ครับ โอ้
เป็นนโยบายเพ้อฝันทำไม่ได้
อ่า
อันนั้นก็โอ้โหแย่เหมือนกันนะ
อืม ครับ อ่ะ
อ่า
ปัญหาเรื่องจราจร
ค่ะ
เป็นปัญหาที่คนในเทศบาลอยากให้แก้ไหมเออคุณชนิภาอยู่ในเขตเทศบาลไหมครับ
อืม เทศบาล
อยู่ซอยมิตรภาพซอยสี่
ใช่ค่ะ
ปัญหาน้ำท่วมก็เป็นปัญหาที่สำคัญ
<laughs> ตอนนี้กำลังดำเนินการทำถนนใหม่อยู่
อืมวางท่อด้วยไหมฮะ
วางท่อด้วย
บางที่ทำถนนแต่ไม่วางท่อนะ
<laughs>
ปัญหาน้ำท่วมผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลอยากให้ผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยอย่างที่คุณชนิดาภาบอกว่าภายในสี่ปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า อืม
คุณแก้ได้ไหม
ค่ะ
คุณมีนโยบายอะไรที่สามารถทำภายในสี่ปี
อืม
นะครับ คือไม่ต้องพูดถึงปีที่ห้าที่หกนะเขาต้องการอะไรที่ทันด่วน
ใช่ ใช่ค่ะ
ปัจจุบันทันด่วน
อ่า
นะฮะ ปัญหาน้ำท่วมจราจรล่ะ
จราจรนี่แก้ไม่ได้เลยนะ
ออกจากซอยถนนมิตรภาพเจอรถติดละ
รถติดค่ะ
<laughs> นะฮะ คือประเด็นนี้คุณผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยกันก็คือนโยบายการแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดคุณชนิดาภา
ค่ะอ่า
มันมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งเป็นโครงการ แก้ไขปัญหาการจราจรในเขตเมืองก็คือรถไฟฟ้า LRT
อืม
เราเคยอ่านข่าวอยู่ประเด็นนี้นะฮะรถไฟฟ้ารางเบา
ใช่ค่ะ
LRT แล้วก็การก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซี
อืม
สองโครงการนี้คุณผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราได้ไปสอบถามผู้สมัครทั้งสี่ท่านนะฮะไปสอบถามผู้สมัครทั้งสี่ท่าน
ค่ะ
ว่าทั้งสี่ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรพูดง่ายๆเอาหรือไม่เอา
อ่ะ
นะฮะโครงการนี้
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเบอร์หนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะฮะเขาบอกว่าเบอร์หนึ่งนะฮะคุณอัคชาพรหมสูตรนะฮะนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาเบอร์หนึ่งทีมโคราชมหานครเนี่ยเขาบอกว่า รถไฟฟ้ารางเบา LRT เขาสนับสนุนคุณอัคชาสนับสนุนแต่อยากที่จะให้เริ่มต้นที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยไปจบที่ตำบลจอหอ
อืม อื
อันนี้คือเห็นด้วยนะฮะส่วนอุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซีเห็นด้วยครับเพราะว่าอุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซีเนี่ยจะแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดในเขตเมืองโดยเฉพาะถนนมิตรภาพครับไปฟังเสียงเบอร์หนึ่งฮะคุณผู้ชมครับอัคชาพรหมสูตรพูดถึงเรื่องนี้ครับเชิญครับ
ม อ่า ใช่ค่ะ
ผมเห็นด้วยว่ามันจะต้องใช้ L เส้นสีเขียวเท่านั้น ส่วนที่บางท่านอาจจะมีความคิดว่าอยากจะให้อ้อมไปถนนมิตรภาพนั้น ผมไม่ขัดข้องแต่ผมมองว่าทำไมทำไมไม่สร้างความเจริญในเมือง รถไฟเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะอำเภอบัวใหญ่เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วเป็นอำเภอที่เจริญที่สุดมีประชากรมากกว่าอำเภอเมือง เพราะมีสถานีรถไฟ ในส่วนของบางใหญ่กรุงเทพมหานคร บางใหญ่ ตอนแรกก็ไม่เจริญนะฮะน้ำท่วมทุกปี แต่พอ รู้ว่ารถไฟ จะไปอยู่ที่นั่น ห้างเซ็นทรัลไปสร้างห้างใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวอีกไปตั้งที่บางใหญ่แสดงว่ารถไฟไปไหนที่นั่นเจริญท่านอย่าไปกลัวความเจริญนะให้รถไฟมาเลยพาเข้ามาในเมืองเลยผ่านผ่านย่าโมผ่านอะไรแทบทะลุไปถึงให้ไกลไปถึงจอหอได้ยิ่งดีครับ
งั้นแสดงว่าเห็นด้วยกับสายสีเขียวแต่ขอให้ไปยาวไปที่จอหอ
ถูกครับจากโรงเรียนราชสีมาถึงจอหอเพื่อประโยชน์สูงสุด ครับ
อุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซีแหละครับ
อุโมงค์ทางลอดเรียกเรียกบิ๊กซีเนี่ยผมก็เข้าทุกเวทีนะ ผมก็ฟังผมก็เห็นปัญหาเขาอยู่ว่าไอ้อุโมงค์ทางลอดบิ๊กซีเนี่ยความจริงมันคือว่าเวลาเนี่ย บ้านเมืองโคราชกำลังจะเปลี่ยน หลังจากมอเตอร์เวย์เปิด คนจะไม่ได้เข้าเมืองแล้วนะก็เหมือนเราไปปากช่องไปสระบุรีที่ไม่ได้เข้าตัวเมืองแล้ว รถจะอ้อมออกมาจากถนนเส้นใหม่แล้วเรียกว่าถนนสุรสอง ถนนสุรสองเนี่ยพอลงมอเตอร์เวย์มาเขาจะวิ่งเข้าสุรสองแล้วถ้าไปขอนแก่นเขาเลี้ยวซ้ายออกไปเลยแต่ถ้าเข้าเมืองโคราชเขาต้องติดตรงแยกปิกษัตริย์ตรงนั้นต้องมีอุโมงค์ พออุโมงค์เสร็จแล้วเสร็จไหมครับตรงเข้ามาเข้ามาในเมืองจะผ่านสามแยกอุดรคราวนี้ รถในเมืองมันก็จะหนาแน่นตรงนั้นติดแน่นอนถ้าเราไม่ขุดอุโมงค์ทำอุโมงค์ล่วงหน้าอนาคตตรงนั้นจะเป็นสาหัสเลยฮะฉะนั้นการที่มีอุโมงค์ตรงหน้า
บิ๊กซี
บิ๊กซีนั้นถูกต้องแล้วมันควรจะมีตั้งนานแล้วที่ผ่านมาที่มันไม่เกิดเพราะว่ามันไปเเขาเรียกอะไรมันไปกระทบกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่มีธุรกิจอยู่แถวนั้นซึ่งเราต้องมองประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นหลัก
ส่วนทางด้านผู้สมัครเบอร์สองนะคะนายประเสริฐบุญชัยสุขผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาเบอร์สองทีมโคราชชาติพัฒนาก็ให้ทัศนคติในเรื่องของโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางเบาหรือว่า LRT ท่านก็บอกว่าควรเปลี่ยนเส้นทางใหม่ค่ะโดยจะต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าก่อสร้างแล้วไม่ขาดทุนพร้อมที่จะให้การสนับสนุนถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนมาอยู่บนเส้นทางที่มีผู้โดยสารจำนวนมากสร้างความสะดวกสำหรับผู้เดินทางส่วนการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซีนั้นทางด้านนายประเสริฐก็พร้อมให้การสนับสนุนเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าปัญหารถติดนั้นเกิดขึ้นทั่วเมืองโคราชเราจะต้องมีแผนรองรับปริมาณจราจรที่หนาแน่นในอนาคตเดี๋ยวไปฟังเสียงของนายประเสริฐบุญชัยสุขกันต่อเลยค่ะ
เมื่อเราได้รับโอกาสนะครับ เราก็จะเข้ามาพูดคุยในเรื่องของรถไฟฟ้าระบบขนส่งมวลชน อะไรจะแบบไหนเนี่ยถึงจะคุ้มค่าถึงจะเหมาะสมนะครับ โดยโดยราคาที่เป็นธรรม
แสดงว่า LRT เนี่ยทางเทศบาลถ้ามีโอกาสได้เข้าไปบริหารจะมีการทบทวนจะมีการเสนอไปยังกระทรวงคมนาคมใหม่ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เท่าที่ผมรับทราบข้อมูลก็คือว่ายังไม่สรุปยังไม่ได้สรุปอะไรทั้งสิ้นเลย
หยุด หยุดชะงัก
หยุดชะงัก
อืมอืมอืม
นะครับ หยุดชะงักด้วยงบประมาณที่เยอะมาก
อืม
เมื่อเขาพิจารณาความคุ้มทุนเนี่ยมันไม่ได้ นะครับ วันหนึ่งวัน
อาจจะมีทางเลือกใหม่ไหมหรือไง
อาจก็ก็ต้องไปคุยกันนะครับ ว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยเราจะเริ่มจากจุดไหน ลำพังเนี่ยผู้โดยสารวันละถ้าต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยเป็นไปไม่ได้ วันนี้เขาตั้งเป้าไว้ที่ หกหมื่น หกหมื่น คนในเขตเทศบาลมีแสนกว่าคน ฉะนั้นเราต้องรองรับคนปริมณฑลนอกเขตเทศบาลนะครับ เช่นโคกหลวดจอหอนะครับ หรือว่า ทางหนองบัวศาลานิคมอุตสาหกรรม จะต้องให้คนปริมาณเยอะๆมีโอกาสได้ใช้ร่วมกับคนเมืองนะครับ ถึงจะอยู่ได้
พี่เสิร์ชมองว่า LRT นี่เหมาะกับโคราชไหม
ก็ยังฟันธงสรุปไม่ได้นะครับ ยังฟันธงสรุปไม่ได้ ว่าเส้นทางก่อสร้างเป็นอย่างไรมีผลกระทบ นะครับ กับวิถีชีวิตไหมนะครับ แล้วก็มันทำลายไอ้เขาเรียกว่า ทัศนะของเมืองนะครับ ความสวยงามของเมืองหรือไม่ เส้นทางที่ควรจะเป็นจะเป็นเส้นทางไหนนะครับ อันนี้ต้องมาทำประชาพิจารณ์ต้องมาร่วมกันคิดนะครับ
ขณะที่เภสัชกรจักรินทร์เชิดฉายนะครับคุณผู้ชมครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาเบอร์สามทีมโคราชเพื่อโคราช บอกว่าพร้อม สนับสนุนโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางเบาหรือ LRT สายสีเขียวที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้ทำการศึกษาก่อนหน้านี้ และก็สรุปออกมาแล้ว เพราะเมืองต้องไม่เสียโอกาสในเรื่องนี้ฮะควรเดินหน้าให้ได้ ส่วนการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซีนั้นเภสัชกรจักรินทร์พร้อมให้การสนับสนุนผลักดันเต็มที่หากได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาครับ
จริงๆแล้วเรื่อง LRT นะครับผมได้นำเสนอโครงการนี้แนวทางนี้มาตั้ง สี่ห้า ปีแล้วนะครับร่วมผลักดันขับเคลื่อนมาจนวันนี้สำเร็จนะครับ ผ่านเรื่องของ Detail Design Conceptual Design มาแล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงเส้นทางที่วันนี้ได้ทำการศึกษาจนได้ข้อสรุปนะครับผมยังยืนยันว่า ควรจะทำเส้นทางสีเขียวก่อน ด้วยเหตุผลอะไรครับเพราะวันนี้เศรษฐกิจโคราชเองในเมืองชั้นในเนี่ย ไม่ค่อยดี การที่มีเส้นทางจราจรมาผ่านตรงนี้นะครับจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจในเขตเมืองให้มันเติบโต ที่บางท่านบอกว่า ต้องเน้นเส้นทางที่มี ความหนาแน่นมากก่อน ผมยังเชื่อว่าวันนี้การพัฒนานะครับต้องมองหลายๆมิติเราต้องการเอาตรงนี้มาช่วยพัฒนาเมืองโคราชฟื้นเศรษฐกิจเมืองโคราชนะครับโดยใช้ระบบ LRT มาฟื้นเมืองการมาผ่านถนนมุขมนตรีโพกลางและมาลานคุณย่าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโคราชนะครับถ้าเส้นแรกไม่ผ่านลานย่าโมไม่ผ่านสถานีรถไฟก็เหมือนกับว่าไม่สามารถทำงานได้สำเร็จนะครับเพราะว่าการที่ต้องผ่านสถานีรถไฟ เราจะต้องไปเชื่อมรถไฟความเร็วสูงครับถือว่าเป็น feeder ของโครงการรถไฟความเร็วสูงและมีโอกาสได้มาพัฒนาเมืองมาศูนย์กลางเมืองคือลานคุณย่าโมอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีถ้าผ่านไปมิตรภาพและเมืองเราไม่ตายเหรอครับ
ในส่วนของแยก อุโมงค์ทางแยกนครราชสีมาหรือแยกบิ๊กซีซึ่งวันนี้มีการประชุมประชาพิจารณ์อยู่สาย อี ไอ เอ ในมุมมองของทางกลุ่ม ในฐานะถ้าถ้ามีโอกาสได้เป็นนายกเทศมนตรีจะสนับสนุนหรือยังไงบ้างครับ
ก็สนับสนุนเต็มที่ครับ เพราะว่าเรา ตรงนี้โครงการมันดีเลย์มาสิบกว่าปีนะครับ วันนี้ถ้ามีโอกาส ถ้ารัฐบาลมีเงินสนับสนุนมา เราไม่ควรปล่อยโอกาสนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีทางลอดตรงแยกพิกาซัสและมาแยกบิ๊กซีนะครับ ยิ่งต่อไปเอ่อยังตรงสีมาธานีด้วยนะครับ ต่อไปคนโคราชอาจจะต้องอดทนนิดนึงในช่วงเราก่อสร้างนะครับ ให้เกิดทำความเข้าใจกัน อาจจะประมาณสักสองปี ช่วงระหว่างก่อสร้าง แต่หลังจากนั้นเศรษฐกิจบ้านเราการคนบ้านเราสุขภาพจิตดีขึ้นครับ
ส่วนคนสุดท้ายค่ะ นายฉัตรสุภัทรวณิชผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาเบอร์สี่ก็มีทัศนคติที่แตกต่างไปจากสามท่านก่อนหน้านี้ค่ะ โดยนายฉัตรเองก็มองว่ารถเมล์ไฟฟ้าสามารถตอบโจทย์ปัญหารถติดในเมืองโคราชได้ อีกอย่างรถเมล์ไฟฟ้าผลิตได้เองภายในประเทศ ไม่ต้องนำเข้าเหมือนกับรถไฟฟ้ารางเบา ต้นทุนและการบำรุงรักษาก็ถูกกว่า ขณะที่การก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซีนั้นนายฉัตรมองว่าอุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซียังไม่ถึงเวลาที่จะก่อสร้าง เราควรเร่งก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกประโดก เพื่อดูว่าสามารถแก้ปัญหาจราจรได้หรือไม่ เนื่องจากว่าในอนาคต ถนนทางหลวงชนบทเส้นสุรนารีสองที่ได้ขยายถนนเป็นสี่ช่องจราจร เชื่อมกับมอเตอร์เวย์กำลังจะแล้วเสร็จ เส้นดังกล่าวนี้จะระบายการจราจรติดขัดได้เป็นอย่างดี จึงไม่ควรเร่งรีบในการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซีค่ะ
เทคโนโลยีในการทำ LRT เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องเอามาจากต่างประเทศ แล้วเราได้รับทราบตัวเลขการประมาณการหรือยังว่าจะมีคนขึ้นเท่าไหร่ ค่าโดยสารเท่าไหร่ แล้วเรารับทราบกันหรือยังว่าเมื่อเริ่มระบบนี้แล้ว เราต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการบำรุงรักษาต่อปีนะครับ ซึ่งหลายร้อยล้านบาทต่อปีครับ
อืมแล้ววิธีของพี่ที่เสนอมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันประหยัดค่าใช้จ่ายหรือยังไงมัน มันเหมาะกับคนโคราชใช่ไหมฮะ
คือ เทคโนโลยี รถไฟฟ้ารถรถรถเมล์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยมีรถที่ มีอู่ที่สามารถต่อรถไฟฟ้าได้เองหลายสิบอู่ เราใช้สิ่งที่มีเทคโนโลยีที่มีที่เราสามารถทำได้ แล้วก็สามารถ เริ่มนะครับอยู่ในระยะเวลาที่เราทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน แล้วก็อยู่ในงบประมาณที่เป็นไปได้ อันนี้เราถึงอยากจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นไปได้ใกล้ตัวเริ่มได้เลยเป็นไปได้จริง แล้วเรายังสามารถทดลองในช่วงแรกเนี่ยช่วงทดลองวิ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้ามาใช้นะครับช่วงแรกเนี่ยให้ทดลองก็คือขึ้นฟรี
ทีมเทศบาลก้าวหน้าเนี่ยเห็นด้วยไหมฮะที่ควรที่จะมีอุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซี
ครับ ผมมองสองส่วนเรื่องของความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับ ส่วนแรกก็คือว่าอุโมงค์บิ๊กซีอ่ะถ้าจะทำเนี่ยผมคิดว่าครึ่งอุโมงค์เนี่ยผมว่ามันไม่ไม่คุ้มค่าแต่ประเด็นที่สองคือแยกตรงปีกาซัตตรงนั้นมีการตัดถนนใหม่และเชื่อมต่อมาจากทางลงมอเตอร์เวย์ถ้าเราจัดการตรงนั้นบริหารจัดการให้เรียบร้อยก่อนจุดนั้นจะไม่ทำให้คนในเมืองบาดเจ็บมากจนเกินไปแล้วถ้าจุดนั้นสามารถระบายรถออกนอกเมืองได้แล้วเราก็ย้อนมาดูกลางเมืองที่เป็นแยกบิ๊กซีเนี่ยว่าตกลงมันยังจำเป็นหรือไม่ถ้ารถผ่านจากจุดนี้ไปแล้วมัน flow เข้าออกได้ดีเราไปเล่นจุดสำคัญแล้วก็มีการเชื่อมต่อกับถนนใหญ่ที่เป็นทางลงเชื่อมต่อมาจากมอเตอร์เวย์แล้วก็มาจากหลายทิศทางตรงนี้น่าจะมีการบริหารจัดการก่อน
อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับสองโครงการนี้เนี่ยนะฮะก็คือโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางเบาหรือ LRT นะครับรวมไปถึงอุโมงค์ทางลอดแยกนครราชสีมาหรือแยกเทอร์มินอลหรือแยกบิ๊กซีแล้วแต่ใครจะเรียกนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะ กำลังอยู่ระหว่างการศึกษาและก็ของงบประมาณจากหน่วยงานส่วนกลางที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นหน่วยงานระดับท้องถิ่นเนี่ยนะฮะก็คือเทศบาล
อืม
แน่นอนล่ะนะครับคุณผู้ชมสองโครงการนี้มันเกี่ยวข้องกับเทศบาลนคร
ค่ะ
นครราชสีมาดังนั้นผู้บริหารของเมืองจำเป็นที่จะต้องมีแผนในการรองรับแล้วก็เป็นผู้นำประชาชนในทุกเวทีครับเพราะโครงการทั้งหมดจะเกิดขึ้นในเขตเทศบาลนคร
ค่ะ
การได้ผู้บริหารเทศบาลที่มีวิสัยทัศน์ย่อมเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและเทศบาล สุดท้ายนี้การเลือกตั้งเทศบาลครับคุณผู้ชมครับนะฮะ เราอย่าหวังเพียงแค่เงินไม่กี่ร้อยบาท
ค่ะ
แต่ควรเลือกผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ตรงใจของเรารักใครชอบใครก็เลือกคนนั้น
ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณชนิดาภาบอกว่าหนึ่งดูที่อะไรนะนโยบาย
นโยบายต้องดูนโยบายหลักๆก่อนว่าจะทำได้จริงภายในเวลา
อืมนะฮะ
สี่ ปีไหม
อืม